ทศชาติ พระเตมี เมื่อครั้งเป็นพระพุทธเจ้ายังมีพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพระเตมีกุมาร มีพระราชบิดาคือพระเจ้ากาสีราช และพระมารดาคือพระนางจันเทวี แห่งเมืองพาราณสี ทรงมีรูปโฉมงดงามยิ่งนัก พระราชาและพระมเหสีรวมถึงประชาชนต่างยินดีเป็นที่สุด พระราชาจึงตั้งพระนามพระโอรสว่าเตมี แปลว่าเป็นที่ยินดีของคนทั้งหลาย บรรดาพราหมณ์ผู้รู้วิชาทำนายลักษณะบุคคล ได้กราบทูลพระราชาว่าพระโอรสองค์นี้มีลักษณะประเสริฐ เมื่อเติบโตขึ้นจะได้เป็นพระราชาธิราชของมหาทวีปทั้งสี่ พระราชาทรงยินดีเป็นอย่างยิ่ง และทรงเลือกแม่นมที่มีลักษณะดีเลิศตามตำราจำนวน 64 คนเป็นผู้ปรนนิบัติเลี้ยงดูพระเตมีกุมาร ในวันหนึ่งขณะที่พระราชบิดาทรงพิพากษาความผิดของโจร ด้วยพระสุรเสียงดุดัน ทำให้พระเตมีกุมารที่นั่งอยู่บนตักของพระบิดา ขณะที่มีพระชนมายุเพียง1 เดือน ได้ยินเสียงก็เกิดความหวาดกลัว และทรงระลึกชาติได้ พระเตมีกุมารทรงระลึกชาติได้ว่า ชาติหนึ่งในอดีตพระองค์ทรงเคย เกิดเป็นกษัตริย์ครองเมืองนี้อยู่ 20 ปี ต้องพิพากษาตัดสินประหารชีวิตของผู้คนจำนวนมาก ส่งผลให้ไปเกิดในนรกนานถึง 84,000 ปี จากนั้นจึงลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในราชตระกูลเดิมอีกครั้ง พระกุมารทรงคิดได้ว่าหากเป็นฆราวาสต่อไปก็ต้องทำบาปอย่างเก่าอีก เพราะตำแหน่งหน้าที่บังคับให้ทำ พระเตมีกุมารทรงเดือดร้อนพระทัย และเริ่มใคร่ครวญหาวิธีที่จะได้ ไม่ต้องเป็นกษัตริย์นับแต่เวลานั้น เทพธิดาองค์หนึ่งซึ่งเคยเป็นพระมารดาของพระกุมารแต่อดีตชาติ เมื่อทราบความคิดของพระกุมารจึงเข้าไปกระซิบบอก พระอุบายที่จะช่วยให้พ้นจากตำแหน่งกษัตริย์ นั่นคือให้เป็นเด็กพิการ ง่อยเปลี้ยหูหนวกและเป็นใบ้ พระเตมีกุมารจึงทำตามที่เทพธิดาบอกนับแต่นั้น เมื่อพระเจ้ากาสิกราชทรงทราบว่าพระโอรสมีอาการผิดปกติไปเช่นนั้น ก็ไม่สบายพระทัย จึงหาวิธีรักษาพระอาการด้วยวิธีการต่างๆ พระเจ้ากาสิกราชรับสั่งให้ทดลองให้นมผิดเวลา พระเตมีกุมารก็ไม่ทรงร้องขอเสวย นอกจากนั้นพระองค์ยังไม่ทรงแสดงอาการว่ากลัว เปลวไฟสัตว์น่ารังเกียจหรืออสรพิษ และไม่เคลื่อนไหวร่างกายเลย จนพระชันษาได้ 16 ปี บรรดาโหหลวงจึงทำนายว่า พระกุมารเป็นตัวเสนียดจันไรเลี้ยงไว้จะเกิดอาเพศ ดังนั้นเพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง มีทางออกทางเดียวคือต้องฝังพระกุมารทั้งเป็น พระเจ้ากาสิกราชจึงตัดสินพระทัยที่จะฝังพระกุมาร พระนางจันเทวีเสียพระทัยเป็นอย่างมาก ได้บอกกับพระเตมีว่าแม่รู้ว่าลูกไม่ได้เป็นง่อย ไม่ได้หูหนวกเป็นคนใบ้ ลูกอย่าทำอย่างนี้เลย พระเตมีได้ยินดังนั้นอดกลั้นพระทัยไม่ได้ สงสารพระมารดาทรงสำนึกในพระคุณของมารดา แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงรำลึกว่าพระองค์ตั้งพระทัยไว้ว่าจะไม่ทำการใดที่จะทำให้ต้องไปสู่นรกอีกจะไม่ทรงยอมละความตั้งใจที่จะทำเป็นใบ้หูหนวกและเป็นง่อยจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาชักจูงใจพระองค์ไปจากหนทางที่ทรงวางไว้แล้วนั้นเป็นอันขาดหลังจากนั้นพระราชาจึงตรัสสั่งให้นายสารถีชื่อสุนันทะ ขึ้นมาอัญเชิญพระเตมีไปประทับรถม้าเพื่อนำไปฝังในป่าช้านอกเมืองพระมารดาทรงร่ำให้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดหลังจากรถม้าออกจากประตูเมืองแล้วพระเตมีก็ดีพระทัยเพราะว่าความปรารถนาสำเร็จแล้วขณะที่นายสุนันทะกำลังขุดหลุมอยู่นั้นพระองค์ก็เสด็จลุกขึ้นประทับนั่ง ทรงทดลองกำลังแขนด้วยการยกรถม้าขึ้นเหวี่ยงเหนือพระเศียรพระองค์ตรัสกับนายสุนันทะว่าบัดนี้พระองค์เป็นคนไม่มีบ้านเรือนพระราชบิดาและพระราชมารดาก็ทอดทิ้งพระองค์แล้วจึงจะขอถือบวชอยู่ในป่าตามลำพังแต่เพียงผู้เดียวแล้วให้นายสุนันทะกลับไปกราบทูลพระราชบิดา และพระมารดาให้ทรงทราบขณะนั้นพระอินทร์ก็มีพระบัญชาให้วิสุกรรมเทพบุตรเนรมิตอาสมและบริขารสำหรับผนวดให้พระเตมีกุมาร เมื่อพระเตมีผนวดแล้วทรงบำเพ็ญพรหมวิหารธรรมจนบรรลุฌานสมาบัติในวันที่ผนวดนั้นเองเมื่อพระเจ้ากาสิกราชและพระนางจันเทวีทรงทราบเรื่องจึงได้จัดขบวนเสด็จเดินทางมาเยี่ยมพระเตมีเมื่อถึงแล้วทุกคนต่างชื่นชมยินดีเอิบอิ่มใจยิ่งนักพระเตมีได้กล่าวธรรมกถาให้ฟัง ทำให้พระราชบิดาและพระมารดาเลื่อมใสเห็นประโยชน์อันใหญ่ยิ่งในการออกบวชทรงประสงค์ที่จะละทิ้งราชสมบัติออกบวชพระมเหสีและเสนาข้าราชบริพารรวมทั้งบรรดาประชาชนทั้งหลายในเมืองพาราณสีก็พร้อมใจกันออกบวชบำเพ็ญเพียรโดยทั่วหน้ากันเมื่อตายไปก็ได้ไปเกิดในสวรรค์พ้นจากความผูกพันในโลกมนุษย์ ทั้งนี้เป็นด้วยพระเตมีกุมารทรงมีความอดทนมีความตั้งใจอันมั่นคงแน่วแน่ในการที่ไม่ก่อเวรทำบาปทรงมุ่งมั่นอดทนจนประสบผลสำเร็จดังที่หวังเหมือนดังที่ทรงรำพึงว่าผู้ที่ไม่ใจเร็วด่วนได้ ผู้ที่มีความอดทนย่อมได้รับผลสำเร็จด้วยดี